ลาพันเซลก็เกิดเป็นบาร์บี้ก็เกิดเป็น
ลาพันเซล
เดี๋ยว
อะไร
มีลาพันเซล
เดี๋ยวก่อน
พี่เอาทีละเรื่องเลยไหมเนี่ย จากของไทยนี่ไปลาพันเซล
ค่ะ
อยากรู้อาลาพันเซลคือไง
ลาพันเซลคือเจ้าหญิงผมยาว อาจารย์บอกว่าพี่ซาร่าต้องหาวิกผมยาว จริงๆอะวิกอะพี่เอามาจากสิงคโปร์เยอะตอนนั้นพี่อยู่สิงคโปร์พี่ทำธุรกิจอยู่สิงคโปร์ แล้วพี่ก็พี่ผมพี่ปนพี่ไม่ชอบผมแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็มีผมแบบ ตรงๆผมอะไรแบบมันเยอะ แต่มาอยู่บ้านพี่ก็ไม่ได้ใช้ พี่ก็เอาให้อาจารย์ไปแล้ว เยอะนะคะ แล้วทีนี้อาจารย์ก็ถามหาผมสีทองไอ้ผมยาว อาจารย์บอกอาจารย์เคยเกิดเป็นลาพันเซล
ลาพันเซล
และอาจารย์ก็ขึ้นไปบนหอคอยของพี่นะคะพี่มีหอประภาคาร
ที่ของพี่
ที่
ที่บ้านนะ
อาจารย์ก็ขึ้นไปถ่ายว่าเป็นลาพันเซล แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อาจารย์เป็นบาร์บี้ด้วย
อาจารย์ไหนเขาเหรอ
อาจารย์หญิงค่ะที่อาจารย์นะครับติดปาก อาจารย์น้องหญิงเคยเกิดเป็นบาร์บี้ด้วย อาจารย์ย้ายพี่ทำตุ๊กตาบาร์บี้ พี่ก็เช็คโรงงานเมืองไทยหมดแล้วนะ ไม่มีทำตุ๊กตาต้องไปเมืองจีน พี่ยังไม่ได้บินไปเมืองจีนเลย มันเกิดเรื่องอะไรเสียก่อน
ตอนแรกจะไปทำบาร์บี้ให้เขาเป็นตัวแทนของเขาเนี่ยนะ
ลา